EsanZap Today พาคุณผู้ชมออกเดินทางอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม วันนี้นอนนครกินที่นครนะคะ เที่ยวที่นครพนมค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมืองเล็กๆ ที่น่ารักน่ารักอบอุ่น แล้วก็ธรรมชาติที่มีความสวยงาม และที่สำคัญนะคะ บรรยากาศเลาะริมฝั่งแม่น้ำโขงบอกเลยว่าใครมี plan มีโปรแกรมเดินทางท่องเที่ยวที่จังหวัดนครพนมไม่ควรพลาดค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเดินที่ตลาดถนนคนเดินหรือว่าสตรีทฟู้ดที่จังหวัดนครพนม ติดกับริมฝั่งแม่น้ำโขงเลยนะคะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าที่จังหวัดนครพนมเนี่ยเขามีการส่งเสริมการท่องเที่ยวในทุกๆเทศกาลและเป็นการท่องเที่ยวที่หลายคนนะคะ ก็อยากจะเดินทางมาพักผ่อนเพื่อที่จะผ่อนคลายนะคะ นอกจากจะได้เที่ยวได้ช็อปได้ชิมแล้วเรายังได้กราบไหว้พระยาศรีสัตตนคราชด้วย แล้วก็กราบไหว้ในส่วนขององค์พระธาตุพนมด้วยนะคะคุณผู้ชม นอกจากนั้นค่ะในจังหวัดนครพนมก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นอกจากถนนคนเดินไม่ว่าจะเป็น
ก็คึกคักเลยนะคะคุณผู้ชม
พิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมหลังเก่า รวมไปถึงโบสถ์นักบุญอันนานะคะคุณผู้ชม
วันนี้มาตรงกับช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วก็เป็นช่วงวันเสาร์ด้วยนะคะนักท่องเที่ยวก็จะเยอะเป็นพิเศษค่ะ
และที่สำคัญค่ะหอสมุดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ พระบรมราชินีนาถค่ะ และในส่วนของหาดทรายทองศรีโคตบูรณ์นะคะ รวมไปถึงพญาศรีสัตตนาคราช ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คอีกหนึ่งที่ของจังหวัดนครพนมค่ะ
คุณผู้ชมคะเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างถ้าหากคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดนครพนมนะคะ
เมืองน่าเที่ยวอย่างนครพนมก็มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะคะคุณผู้ชมถ้ามาถึงภาคอีสานแล้วภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้ว
พลาดไม่ได้ถ้าเที่ยวอีสานต้องเจอกับข้าวจี่และแล้วก็ ไข่ปิ้ง
พลาดไม่ได้ก็คือต้องกินข้าวจี่ค่ะ
อันนี้นะคะ
แล้วก็ไข่ปิ้งค่ะ
ก็จะเป็นร้านนี้เลย
ต้องบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม
อร่อยใครแวะมาเดินที่ถนนคนเดินที่จังหวัดนครพนมนะคะ
มีทั้งข้าวจี่โบราณขนาดเล็กขนาดใหญ่ราคาเป็นกันเองมากเลยคือห้าบาทสิบบาท
ข้าวจี่โบราณค่ะมาเลย กินได้ตามสบายเลยค่ะ
สามารถซื้อแล้วก็เดินกินได้ไปทั่วตลาดเลยค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ
นอกจากนี้นะคะที่นี่ยังมีพ่อค้าแม่ค้าที่น่ารักมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมกล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างดีเลย วันนี้เดินแวะเวียนมาถึงร้านขนมไทยอีกร้านหนึ่งค่ะต้องบอกว่าคนลุมเยอะมากเลยก็คือ
คุณผู้ชมคะมาเที่ยวที่จังหวัดนครพนมนะคะ signature ของที่นี่ถือว่าเป็น
signature อีกหนึ่งร้านนะคะคุณผู้ชมแล้วก็
ขนมไทยโบราณค่ะมีหลากหลายชนิดเลยนะคะคุณผู้ชม
ขนมเนี่ยลองชิมแล้วนะคะก็จะมีหลากหลายขนมด้วยกันที่เป็นขนมไทยแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็ใส่ชุดไทยมาขายด้วยอันนี้น่ารักสุดๆแล้วก็ครุฑเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะทำคลิปหรือว่ามาถ่ายรูปเขาก็ให้ทำคลิปแล้วก็ถ่ายรูปได้นะคะ
ก็จะมีลูกค้าเต็มร้านเลยค่ะ
และที่สำคัญค่ะ ในส่วนของขนมนะบอกเลยว่าอร่อยทุกเมนู ถ้าใครมาเดินที่ถนนคนเดินที่จังหวัดนครพนม เจอร้านขนมไทยนะคะ อย่าลืมแวะซื้อเลือกทานนะคะ แล้วก็ซื้อเก็บกลับบ้านก็ได้ค่ะคุณผู้ชม แม่ค้าน่ารักเขาขายหมดวันต่อวันเลยนะคะว่าแล้วค่ะ EsanZap Today ก็สั่งขนมไทยกลับบ้านสองกล่องนะคะคุณผู้ชม
ไหนๆมาถึงที่นี่แล้วชิมสักหน่อยค่ะ
และที่สำคัญเราจะไปเดินต่อค่ะ
ทำไมอร่อยเชียวชิมไอ้นั่นเลย
เพราะว่าถนนคนเดินที่จังหวัดนครพนมนี้นะคะ ยาวสุดลูกหูลูกตาไปจนถึงลานพญาศรีสัตตนาคราชเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในช่วงเทศกาลบางช่วงเทศกาลที่เรามาก็จะมีอุโมงค์ไฟนะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูป เก็บภาพประสบการณ์ดีๆด้วยนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าถ้ามืดกว่านี้นะคะค่ำกว่านี้หรือว่าตอนกลางคืนนะคะ ไฟแสงสีเสียงก็จะสวยมากๆเลยค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมมาถ่ายรูปแนะนำค่ะ ยิ่งถ้ามาช่วงในเทศกาลคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่นะคะ แสงสีไฟนะคะ อลังการงานสร้างเลยค่ะ ใครที่ชอบถ่ายรูป
นี่คือบรรยากาศตอนเย็นนะคะที่ถนนคนเดินที่จังหวัดนครพนม
ไม่ควรพลาดนะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะเรายังคงเดินเลาะเลียบริมฝั่งแม่น้ำโขง
แล้ววันนี้นะคะจะมองเห็น
เดินถนนคนเดิน
อ่าพญานาคนะคะคุณผู้ชมที่จังหวัดนครพนมด้วย
เหนื่อยนะคะก็มาพักที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงได้ค่ะ ก็จะมีทั้งร้านอาหารการกิน มีการมาแสดงดนตรีร้องเพลงนะคะ ใครที่อยากจะให้ทิปให้รางวัลก็ได้เลยค่ะคุณผู้ชม แต่วันนี้นะคะ เราจะกลับเข้าไปตลาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวในคลิปหน้าจะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้พญาศรีสัตตนาคราชกันนะคะ ซึ่งตั้งสง่างามอยู่ณริมฝั่งแม่น้ำโขงวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก คนคึกคักมากเลยนะคะคุณผู้ชม ถนนยาวตั้งแต่เส้นนู้นนะคะ มาจนถึงหน้าวัดยังไม่สิ้นสุดในส่วนของการตั้งร้านเลยค่ะ แล้วก็ร้านอาหารนะคะ ให้เราได้ช็อปไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น เสื้อผ้าอาหารการกิน ชิลสุดๆ แล้วก็ฟินฝุดๆนะคะ ที่จังหวัดนครพนมค่ะ เอาละค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวท่านไหนนะคะ ที่มีแผนเดินทางท่องเที่ยวที่จังหวัดนครพนมนะคะ ที่นี่เขายังมีอาหารหลากหลายสไตล์ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกด้วย และที่สำคัญนะคะ บรรยากาศนี่คือดีมากฝุดๆเลยค่ะ แล้วก็อาหารการกินเดินการเดินทางก็ได้กราบไหว้สายมูไม่ควรพลาดนะคะ การขอพรพญาศรีสัตตนาคราชค่ะ วันนี้นะคะ อิ่มเต็มท้องเลยค่ะ แล้วก็ฟินสุดๆเลยเหมือนกับว่าเราได้มาทั้งพักผ่อนได้กราบไหว้อ่าในส่วนของพระธาตุต่างๆ แล้วก็ยังได้มาเดินที่ถนนคนเดินที่จังหวัดนครพนมค่ะ EsanZap Today ลาไปก่อนค่ะ